สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่องปากอนิเมะนะครับนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แรงใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ ผู้แข่งกล้าบางส่วนนะครับที่มีสังกัดเพราะสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงเนี่ยซับซ้อนนะครับไม่กล้ารับคำเชิญโดยพลการ แต่ทวีปมัชฉิมเนี่ยเป็นแหล่งซุ่มมังกรซ่อนพยัคฆ์ร่อมไม่ขาดนะครับนะผู้แข่งกล้าไร้ค่า ไร้ค่ายต้องบอกว่าไร้ค่ายไม่ใช่ไร้ค่านะครับไร้ค่าย พวกเขาเนี่ยมีพลังฝีมือนะครับแข็งแกร่งและเป็นอิสระจากข้อผูกมัดใดๆฉะนั้นเนี่ยหลังได้รับจดหมายเชิญชวนฉบับนี้ก็ตัดสินใจเดินทางสู่หอคอยดาวตกโดยไม่ลังเล เซียวเหยียนรู้สึกตกใจกับผลตอบรับ ของจดหมายเชิญชวนมากนะครับนะยามนี้ยังค่อยอัศจรรย์ใจในพลังปลุกระดมของเหยาเฉินอย่างลึกซึ้งทว่าเขากลับดูแคลนตัวเองเล็กน้อยตอนนี้เนี่ยเขาพอมีชื่อเสียงชื่อชั้นอยู่บ้างในทวีปมัชฉิมมหาปรมาจารย์ปรุงยาระดับ8ศักดิ์ฐานะนี้เนี่ยพอวางออกไปนะครับย่อมจะมีคนเนี่ยให้ความเกรงอกเกรงใจ ทว่าตั้งแต่ตนเนี่ยมาถึงทวีปมัชฉิมกลุ่มอิทธิพลนะครับที่คุกคีส่วนใหญ่ล้วนมิใช่ชนชั้นธรรมดาสามัญ ด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงไม่เคยนะครับรู้สึกถึงผลดีของฐานะปรมาจารย์ปรุงยาอย่างแท้จริงเท่านั้นเอง นะครับเพราะจดหมายเชิญชวนฉบับนั้นเนี่ยหอคอยนะครับดาวตกชุกชุมวุ่นวายอยู่3วันเต็มๆและใน3วันนี้เหยาเฉินเนี่ยลงมือคัดสรรนะครับด้วยตนเอง จากบรรดาผู้คนนะครับนะหรือผู้แข่งกล้าเนี่ยที่รุดมาเหล่านี้เลือกเฟ้นออกมาได้20คน พลังฝีมือเนี่ยของ20คนนะครับนี้เนี่ยล้วนอยู่ในระดับวีรชน3ดาวขึ้นไปในจำนวนนี้เนี่ยมี3คนนะครับยิ่งบรรลุถึงระดับวีรชน8ดาวเพียงด้อยกว่าเสี่ยวเหยียนเนี่ยเล็กน้อย หลังจาก3วันนะภูเขาด้านหลังเนี่ยของอาณาจักรดาวเงาร่างหลายสิบสายนะยืนผงาดกลางหาว กลิ่นอายห้าวฮึกนะครับอบเขาเรียกว่าอบอวนนะครับเขาเรียกอบอวนตลบเลยอะ ไปทั่วบริเวณ ภายใต้รังสีคุกคามสุดสะพรึงที่ชุลมุนนะครับอย่างท่วมท้นคล้ายว่ากระทั่งพระสุธาอากาศผืนนี้ยังสั่นสะท้าน นะครับทุกท่านคิดว่าทุกคนเนี่ยคงทราบถึงจุดประสงค์การเดินทางครั้งนี้แล้วนะครับหลังจากบรรลุถึงภูมิภาคพายัพข้าหวังว่าแต่ละท่านจะปฏิบัติตามแผนกลยุทธ์ของข้า เบื้องหน้าเงานะครับคนมากมายนั้นเนี่ยเสี่ยวเหยียนเนี่ยยิ้มบางพลางกล่าวประมุขน้อยโปรดวางใจก็แค่ค่ายพักที่หยาบช้าป่าเถื่อนพักหนึ่งไม่นับเป็นอันใด กับวาจาของเสี่ยวเหยียนเนี่ยผู้แข่งกล้า20คนนะครับที่รับเชิญมาเหล่านั้นต่างแยบยิ้มพยักหน้าแม้เสี่ยวเหยียนเนี่ยอ่อนวัยกว่าแต่กลิ่นอายลึกล้ำแก่งกล้านั้นเนี่ยกลับทำให้พวกเขานะครับตระหนักชัด บุรุษหนุ่มตรงหน้าผู้นี้เนี่ยพลังฝีมือนะครับ ยังรุ่งล้ำกว่าพวกเขาฉะนั้นเนี่ยปราศจากคำโต้แย้งยิ่งกว่านั้นเนี่ยพวกเขานะครับยังประจักษ์แจ้งบุรุษหนุ่มตรงหน้านะครับมีศักดิ์ฐานะสูงส่งปานใด ประมุขน้อยไม่ต้องห่วงพวกเราเนี่ยรับคำเชิญของประมุขเหยาเนี่ยย่อมจะไม่บิดเบี้ยวนะครับกลางคันอย่างไรผลตอบแทนก็ยังขาดอีกครึ่งหนึ่งผู้สูงวัยหน้านะครับหน้าแดงคนหนึ่งเนี่ย หัวเราะพางกล่าวนะครับอย่างก้าวหาญเขาเรียกว่าห้าวหาญ นะครับนะ เช่นนั้นเนี่ยก็รบกวนท่านผู้เฒ่าหูแล้วนะครับเซียวเหยียนเนี่ยประสานมือคำนับพางกล่าว ผู้สูงวัยท่านนี้เนี่ยอยู่ระดับวีรชน8ดาวคือผู้มีพลังฝีมือสูงสุดในบรรดาผู้แข่งกล้า20คนที่รับเชิญมาคราวนี้ และที่เหนือกว่านั้นเนี่ยก็คืออีก2คนที่บรรลุถึงระดับ8ดาวนะครับยังเป็นน้องชายร่วมอุทธรของผู้สูงวัยหน้าแดงท่านนี้ ทั้ง3คนนะฝึกปือด้วยกันตั้งแต่เกิดตราบจนบัดนี้ใครก็ไม่ยอมมีบุตรภรรยา3คนสมัครสมานเป็นหนึ่งไม่ทอดทิ้งไม่แยกจากกันด้วยเหตุนี้เนี่ยระหว่างพวกเขานะ3คนจึงรู้ใจกันอย่างยิ่งหากประสานกำลังถึงกับต่อกรคู่แข่งกล้าระดับวีรชนนะครับ9ดาวได้เลยกล่าวจบเสี่ยวเหยียนเนี่ยเลื่อนสายตานะครับมาที่เหยาเฉินพวกเขาเนี่ยออกเดินทางเลยแล้วกันนะครับนะ คนเหล่านี้เนี่ยเพียงนะครับมาตามคำเชิญไม่อาจไว้วางใจเต็มร้อยส่วนผู้อาวุโสรับเชิญ10คนนี้เนี่ยเจ้าเชื่อใจได้เต็มที่และพวกเขาเนี่ยยังรู้ข้อมูลข่าวกองเนี่ยของภูมิภาคพายัพมากกว่าเจ้าด้วย เหยาเฉินเนี่ยนะครับผงกศีรษะกล่าวพางชี้มือนะไปที่ผู้สูงวัยในชุดเครื่องแบบหอคอยดาวตก10คนนั้น มองดูผู้สูงวัยรับเชิญ10คนนี้เนี่ยเสี่ยวเหยียนเนี่ยนึกสะท้อนในใจที่เหยาเฉินเนี่ยให้ตนนำขุมกำลังของหอคอยดาวตกออกไปกึ่งหนึ่งเนี่ยในการเดินทัพคราวนี้เนี่ยแต่ที่นะครับที่นี่เนี่ยมีเขาซึ่งอยู่ระดับกึ่งเทพยุทธนั่งบัญชาการด้วยตนเองน่าจะไม่มีเรื่องร้ายแรงอันใด หันมองทางพวกตนเมื่อรวมกับผู้อาวุโสรับเชิญเหล่านี้นะครับเท่ากับมีกำลังรบถึง30นะครับกว่าคนเลยทีเดียวนำซ้ำเนี่ย30กว่าคนนี้นะครับล้วนอยู่ระดับวีรชนทั้งสิ้น คิดถึงตรงนี้เนี่ยเสี่ยวเหยียนนะบังเกิดความรู้สึกแปลกๆพิกลขบวนทัพระดับนี้ต่อให้ทอดตาทั่วทวีปมัชฉิมนะครับก็นับได้ว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรต่อให้นะครับต้องการกวาดล้างเนี่ยกลุ่มอิทธิพลนะครับนะใหญ่ของทวีปมัชฉิมเนี่ยอย่างหุบเขานะครับปิงเฮอร์คิดว่าเนี่ยก็ไม่ยากเย็นภายใต้กำลังนะครับกำลังรบระดับนี้ ถึงแม้เนี่ยพรรคสิงห์ยมโรคมีตำหนักเจตพูดหนุนหลังก็ยากจะครองความได้เปรียบต่อ ครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าพวกเสี่ยวเหยียนเนี่ยทุ่มสุดตัวหรือทุ่มทุนเนี่ยอย่างเต็มที่ เป็นทุกคนเนี่ยเตรียมตัวพร้อมสับเยาเฉินเนี่ยระบายยิ้มบางย่างเท้าออกไปช้าๆจากนั้นเนี่ยแขนเสื้อสะบัดบูบ คอยหลังการสะบัดแขนเสื้อเหยาเฉินเนี่ยรูหนอนหัวอากาศที่ตั้งนะครับอยู่บนยอดเขาเนี่ยพลันแบบหูไหวสะเทือนรุนแรงคลื่นพลังงานอันดุเดือดเนี่ยแผ่พุ่งออกมาอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงอัศนีต่ำๆนะครับแว่วดังจากรูหนอนแล้วนะครับ ก้องกระหึ่มเนี่ยทั่วบริเวณขณะปรากฏคลื่นความผันผวนเนี่ยแผ่กระจายรูหนอนเริ่มหมุนวนช้าๆแรงดูดอ่อนจางแผ่พุ่งออกมาเป็นระลอก เสี่ยวเหยียนนี่คือม้วนรูหนอน นะครับยังไม่ได้ปักหมุดเนี่ยอีกฟากหนึ่งเมื่อพวกเจ้าเนี่ยไปถึงแค่หาสถานที่ปลอดภัยสักแห่งแล้วกางมันเนี่ยออกก็จะกลายเป็นนะครับ อุโมงค์ทันทีนำซ้ำเนี่ยยังเชื่อมต่อไปถึงที่ที่นะครับ เขาเรียกว่าที่นี่เนี่ยอย่างถาวรด้วยเหยาเฉินเนี่ยดีดนิ้วนะครับนะทีหนึ่งวัตถุสีดำเนี่ยม้วนหนึ่งนะครับลอยออกมาหาเซียวเหยียนบนนั้นเนี่ยอัดแน่นด้วยพลังแห่งห้วงอากาศที่น่ากลัวสุดขีดเซียวเหยียนรับไว้อย่างระมัดระวังนะครับแล้วเก็บเนี่ยโรงแหวนบรรจุจากนั้นเนี่ยครับหันไปมองรูหนอนที่หมุนวนเอื่อยๆนั้น สูดหายใจลึกเฮือกหนึ่งพันตวัดมือนะครับไป จบคำเซียวเหยียนเนี่ยสำแดงท่าร่างนะครับนำหน้ากลายเป็นเงาร่างสีดำเนี่ยหนึ่งพุ่งเข้ารูหนอนจากนะครับจักรวรรดิเจียนหมาพี่ใหญ่พี่รองไฉหลินข้ากลับมาแล้วขณะกำลังทะยานเข้ารูหนอนฝ่ามือเซียวเหยียนเนี่ยค่อยๆบีบแน่น นะครับ ต้องบอกว่าทุ่งบนทุ่งนะครับนะบนทุ่งราบกำแพงแดนฉานเนี่ยทอดยาวสุดตาพายุทรายนะพัดผ่านเป็นระยะ ดวงตะวันนะครับสีแดงเฉิดฉายเนี่ยลอยนะครับนะขึ้นบนฟ้าแสงสว่างสีแดงจางๆขี้คุ้มพระสุธาอากาศผืนนี้ดุจแพนะครับเขาเรียกว่าแพพันนะครับสะท้อนสีสันเนี่ยแห่งโลหิตลำไร เหนือทุ่งราบล้างนะครับไร้ผู้คนเนี่ยจะมีนะแต่เสียงลมเนี่ยพัดหวีดวิวไม่หยุดนะครับนะขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยห้วงอากาศเนี่ยอันเวิงว้างนะครับจู่ๆเนี่ยสั่นกระเพื่อมรุนแรง ตามด้วยนะครับหลุมดำเนี่ยกว้างหลายร้อยฟุตนะครับนะหลุมหนึ่งค่อยๆเนี่ยปรากฏ หลุมดำห้วงอากาศนะครับเพิ่งปรากฏขึ้นไหวเนี่ยสะเทือนแผ่กระจายออกเป็นระลอกตามด้วยนะครับเงาร่างสายแล้วสายเล่าเนี่ยย่างเท้านะครับเหยียบอากาศก้าวเนิบนาบออกมาสุดท้ายตกลงนะครับเหนือทุ่งราบผืนนี้อย่างเชื่องช้า คนกลุ่มนี้มีนะครับประมาณเนี่ย30คนแต่ละคนแลดูไม่สะดุดตาทว่าหากมีผู้ไวสัมผัสนะครับนะเข้าใกล้เนี่ยสถานที่นี้กลับจะตื่นตระหนกเมื่อคนพบรังสีคุกคามสุดสะพรึงที่แผ่พุ่งออกมาจางๆนั้น ที่นี่ก็คือภูมิภาคพายัพลงสู่พื้นดินผู้สูงวัยหน้าแดงคนหนึ่งนะครับ เหลียวมองรอบทิศอย่างแปลกใจจากนั้นเนี่ยหันมาทางบุรุษหนุ่มชุดดำใน กลุ่มคนนะครับใบหน้าเนี่ยคุณตานั้นปรากฏว่าเป็นเสี่ยวเหยียนที่เร่งรุดเนี่ยจากหอคอยดาวตกถึงภูมิภาคพายัพ เห็นพี่ใหญ่นะครับสกุลหูเนี่ยมองมาเสี่ยวเหยียนเนี่ยสั่นหน้านะครับเล็กน้อยภูมิภาคพายัพกว้างไกลไพศาล เขตพื้นที่นะครับที่เขาเนี่ยรู้จักก็มีแค่รอบๆจักรวรรดิเจียนหมาจึงไม่ชัดแจ้งว่าตรงนี้เนี่ยคือที่ใด นะครับ ประมุขน้อยนะครับที่นี่น่าจะเป็นทิศเหนือของภูมิภาคพายัพรูหนอนที่ท่านประมุขจัดสร้างยังไม่ได้กำหนดจุดหมายที่แน่นอนชัดนะครับที่แน่ชัด ฉะนั้นเนี่ยได้แต่นะครับส่งพวกเรามาที่จุดใดจุดหนึ่งของภูมิภาคพายัพ ข้างกายเสี่ยวเหยียนเนี่ยผู้สูงวัยนะครับชุดขาวเนี่ยผมเผ้าหนวดเขานะครับขาวโพลนเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยกวาดมองโดยรอบจากนั้นเนี่ยนำ แผนที่นะครับม้วนหนึ่งเนี่ยออกมาจากแหวนบรรจุพอดีเป็นแผนที่ของภูมิภาคพายัพตอนนี้เนี่ย บนแผนที่มีเขตพื้นที่เกือบกึ่งหนึ่งนะครับถูกราชสีห์ดุร้ายตัวหนึ่งเนี่ยยึดครอง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนอีกครึ่งเนี่ยที่เหลือนะครับกลับมีสัญลักษณ์คำว่าเหยียนอย่างเด่นชัดคิดว่าน่าจะเป็นเขตอิทธิพลของ นะครับพรรคสิงห์ยมโลกกับภาคีเหยียน จากข่าวกองที่พวกเราได้มาทางทิศเหนือเนี่ยกลายเป็นดินแดนของพรรคสิงห์ยมโลกไปแล้วซึ่งหมายความว่าพวกเราเนี่ยถูกส่งมาในดินแดนของพรรคสิงห์ยมโลกแต่นี่กลับไม่เป็นปัญหา พื้นที่แถวนี้เนี่ยมีผู้แข่งกล้าของพรรคสิงห์ยมโลกไม่มากนัก กำลังหลักของพวกมันเนี่ยตอนนี้น่าจะรวมตัวกันที่จุดปะทะนะครับกับภาคีเหยียนผู้สูงวัยชุดขาวเนี่ยกล่าวไว้เสียงขรึม พวกเราแค่มุ่งหน้านะครับไปทางตะวัน ตกเฉียงเหนือเนี่ย เรียบเขาเรียกว่าเรียบนะครับด่านต่างๆเนี่ยไปก็จะถึงเขตแดนของภูมิภาคนะครับหรือภาคีเหยียนเนี่ยได้ มองดูแผนที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยพยักหน้าเล็กน้อยพวกเขาทั้งหมดเนี่ย30คนล้วนอยู่ในระดับวีรชนขุมกำลังระดับนี้ขอเพียงไม่เจอกับกองทัพนะครับผู้แข่งกล้าฝีมือฉกรรจ์ของพรรคสิงห์ยมโลกกับตำหนักเจตพูด ก็ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวผู้ใดนะครับฉะนั้นเนี่ยใครจะรู้นะครับเขาเรียกจะบรรลุถึงเขตอิทธิพลเนี่ยของภาคีเหยียนเนี่ยจึงมิใช่เรื่องยากเย็นเช่นนั้นเนี่ยก็เดินทางต่อเถิดระหว่างทางจะได้สืบข่าวสถานการณ์ภูมิภาคพายัพไปด้วย ทุกท่านพยายามเก็บงำกลิ่นอายให้มากที่สุดคอยฟังคำสั่งข้าอย่าผีผามเด็ดขาด เซียวเหยียนเนี่ยหันหน้านะครับไปดูทิศเขาเรียกทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยจากนั้นนะครับโบกมือวูบปลายเท้าเนี่ยสะกิดพื้นกายร่างเป็นเงาแสงสายหนึ่งนะครับพุ่งปาดไปทางด้านหลังเนี่ยเสียงเท้าลมนะครับแห่ดังตามติดเงาร่างมากมายไล่ตามกระชั้นชิดนะครับพวกเสี่ยวเหยียนเนี่ยมุ่งหน้าสู่ภาคีเหยียนจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับตลอดเวลาพื้นที่แถวนี้นะครับถูกพรรคสิงห์ยมโลกยึดครองไปแล้วฉะนั้นเนี่ยย่อมต้องเจอนะครับไพร่พลและผู้แข่งกล้าของพรรคสิงห์ยมโลกที่ตั้งค่ายเนี่ยตามรายทางนะครับแต่ผู้แข่งกล้าที่ว่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็แค่ระดับบรรพบุรุษทั่วไป ในสายตาเสี่ยวเหยียนกลับไม่นับว่าเป็นภัยคุกคามฉะนั้นเนี่ยระหว่างทางไม่เพียงราบรื่นปราศจากอุปสรรคยังจับตัวผู้แข่งกล้าของพรรคสิงห์ยมโลกมาเค้นถามสถานการณ์ในภูมิภาคพายัพตอนนี้ได้อีกด้วย นะครับ และข่าวกรองที่ได้รับมาเหล่านี้ทำให้เสี่ยวเหยียนเนี่ยรู้สึกหนักใจเล็กน้อยเพราะสถานการณ์ร้ายแรงกว่าที่เขาคาดคิดเวลานี้เนี่ยเขตอิทธิพลของภาคีเหยียนเนี่ยหดลงเกือบครึ่งเกือบนะครับ1 ใน 3แล้วหนำซ้ำเนี่ยลดลงด้วยความเร็วที่น่าตระหนกจากจุดนี้เห็นได้ชัดว่าตำหนักเจตพูดนำเอาขุมกำลังที่แข็งก้าวเนี่ยเพียงใดออกมาสำหรับการเคลื่อนไหวรอบนี้ และจากข่าวกรองเหล่านี้เนี่ยเซียวเหยียนยังทราบอีกว่าเวลานี้ผู้แข่งกล้าของภาคีเหยียนเนี่ยรวมตัวกันที่ด่านนะครับ เขาเรียกว่าเสียนนะครับเสียนห่วง ในหูเขาเรียกว่าในโต้เขานะครับเสียนห่วง เป็นส่วนใหญ่ที่นั่นเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับสำคัญสูงสุดของภาคีเหยียนนะครับนอกเหนือจากค่ายบัญชาการใหญ่นะครับของจักรวรรดิเจียนหมาหากด่านนี้เนี่ยถูกยึดครองเช่นนั้นเนี่ยแนวป้องกันในรัศมีพันลี้โดยรอบก็จะแตกทลายไม่เหลือ ผลร้ายที่จะตามมาก็คือ โจมตีภาคีเหยียนถอยร่นกลับไปที่จักรวรรดิเจียนหมาซึ่งนั่นจะทำให้ ความพยายามในช่วงหลายปีที่ผ่านมาของภาคีเหยียนเนี่ยสลายไปกับสายน้ำด้วยเหตุนี้เนี่ยผู้แข่งกล้าภาคีเหยียนและพันธมิตร ที่ร่วมแรงร่วมใจต่อต้านพรรคสิงห์ยมโรคจึงรวมพลที่ด่านนะครับเสียนห่วง พรรคสิงห์ยมโรคนะครับนะ ภายใต้การหมุนโอ้โหเขาเรียกว่าหมุนหนุนหลังนะครับของตำหนักเจตพูดมีกองกำลังน่ากลัวที่สามารถกวาดล้างกลุ่มอิทธิพลส่วนใหญ่ของภูมิภาคพายัพบวกกับพวกเขาเนี่ยใช้ออกด้วยนะวิธีขู่เข็นและหลอกล่อด้วยผลประโยชน์ดึงดูดนะผู้แข่งกล้าอื่นๆมาได้ไม่น้อยด้วยเหตุนี้เนี่ยภูมิภาคพายัพจึงแทบไม่มีกลุ่มอิทธิพลใดเนี่ยสามารถงัดข้อต่อต้านพวกเขาแม้กระทั่งภาคีเหยียนยังอยู่ในสภาพเบื้องล่าง เบี้ยล่างนะครับเบี้ยล่าง ด้านนะครับ เสียนห่วงเนี่ยในฐานะนะครับนะ จุดยุทธศาสตร์เนี่ยพรรคสิงห์ยมโรคย่อมไม่มีทางละทิ้งฟังจากคำพูดของผู้แข่งกล้าพรรคสิงห์ยมโรคคนหนึ่งนะเวลานี้เนี่ยพรรคสิงห์ยมโรคได้โยกย้ายไพร่พลและผู้แข่งกล้าฝีมือฉกาจเนี่ยมาที่ด่านนะครับ เสียนห่วงนะครับแล้ว เห็นชัดนะครับว่าต้องการเนี่ยเปิดศึกชิงด่านเพื่อยึดครองภูมิภาคพายัพทั้งผืนเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ได้รับข่าวกรองที่ค่อนข้างแบบเร็วร้ายเสี่ยวเหยียนเนี่ยจำต้องเร่งความเร็วมากขึ้นเพื่อรุดถึงนะครับนะที่นั่นก่อนพรรคสิงห์ยมโรคจะยึดครองด่านเสียนห่วงนะครับสำเร็จหากไม่ความเสียหายของภาคีเหยียนจะร้ายแรงสุดประมาณ ตอกเขานะครับเขาเรียกตอกเนี่ยเขานะครับเสียนห่วงตั้งอยู่บนรอยต่อนะครับของภูเขาสองลูกเหตุเพราะสภาพแวดล้อมที่นี่เนี่ยกลายเป็นด่านธรรมชาติที่ยากแก่นะครับการโจมตีน่านฟ้าเหนือนะครับโต้เขาเนี่ยมีลมหนาวพัดผ่านเนี่ยตลอดทั้งปี ลมหนาวชนิดนี้เนี่ยต่อให้เป็นผู้แข่งกล้านะครับ ระดับ ต้องบอกว่าจักรพรรดิเนี่ยก็ไม่กล้าสัมผัสแต่ต้องภูเขาทั้งสองฟากนะครับนะราวกับถูกเฉือนด้วยขวานยักษ์นะครับนะคมกริบ เรียบรื่นเนี่ยผิดวิสัยผนวดกับขุมเขาเรียกว่าขุมเขานะครับใหญ่โตมโหฬารฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อให้เป็นผู้แข่งกล้าระดับจักรพรรดิบางคนยังหมดปัญญากระโจนข้ามมาได้นะครับนะโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ